สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เรามาดูภารกิจอีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือภารกิจของ พ่อปลาช่อนแม่ปลาช่อนนะครับ ในการที่จะเลี้ยงดู ฝูงปลาลูกคอกนะครับ ลูกของมันจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวแม่ก็อยู่ตรงนั้นครับ ด้วยความรักและห่วงใย กลัวว่าลูกจะมีภัย นะครับ ปลาช่อนตัวแม่ก็ต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาผู้รับผิดชอบ ชีวิตอันน้อยๆนะครับซึ่งก็ต้องดูแลด้วย ชีวิตของเธอเองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือ สัตว์ ร่วมโลกของเรานะครับก็ขอให้เธอโชคดี เลี้ยงลูกเธอ นะครับให้เจริญเติบโตด้วยกันทุกตัวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ